ทราบแล้วเปลี่ยนต่ออายุวีซ่าไทยทุกประเภทต้องใช้ใบตรวจโควิด สิบเก้า ด้วย ทราบแล้วก็เปลี่ยนจริงๆ คือประกาศออกมาแล้วก็หลังจากนั้นไม่ถึงชั่วโมงก็กลับมาแก้ใหม่ ไม่ต้องแล้วนะ <laughs> นะครับ ต้องรีบพูดกำกับไว้ก่อน คือเหมือนกับว่าข้อมูลเขาคือเป็น professional มาก ก็คือรัฐบาลชุดนี้จำกันได้ไหม ทั้งบอกให้เปิดภัตตาคารได้ถึงหนึ่งทุ่ม หลังจากนั้นก็มาแก้สามทุ่ม สามทุ่ม แก้ทีหลัง หรือว่าจะบีบให้ทุกคนต้องแอปโหลดแอปหมอชนะ ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็มาแก้ อ๋อ ไม่ต้อง ไม่ต้องทุกคนก็ได้ เฉพาะคนที่จำเป็น อันนี้แหละคือความ professional ของรัฐบาลของเรา แล้วตอนนี้ก็คือตามหัวข้อก็คือ เนี่ยเขาเตรียมจะงัดแผนออกมาว่าจะต้องมีใบตรวจโควิด ถ้าจะวีซ่า extension คือจะต่อวีซ่า คือต่อวีซ่าคือหมายถึงเขาได้วีซ่ามาแล้ว เข้าไทยมาแล้ว แล้วก็ต้องการจะอยู่ต่อ ก็เรียกว่าการขออยู่ต่อนะ จะต้องใช้ใบตรวจโควิด ซึ่งตอนนี้คือแก้แล้ว แก้แล้ว ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว คือมันก็ไม่ควรจะต้องจริงๆอ่ะ ก็คุณบอกว่าเป็นสวรรค์ปลอดโควิดไม่ใช่หรือ แล้วถ้าเขามาติดโควิดในไทย แล้วคือยังไงจะไม่ให้เขาอยู่ต่อหรือยังไง สมมุติว่าเขาไปเนี่ยใกล้จะหมดเวลาวีซ่าละ คือส่วนใหญ่คนจะต่อคือใกล้จะหมดวันใช่ไหม ปรากฏว่าเจอตัวเองติดโควิด คือยังไงต้องรีบออกตอนนั้นเลย เอาตกลงว่าประเทศนี้คือต้องการคนอยู่ยาวไม่ใช่เหรอ แล้วอยู่อุตส่าห์วางแผนจะมาอยู่ยาวซื้อคอนโดหรือเช่าคอนโดเอาไว้เป็นรายปีแล้ว ปรากฏว่าตอนต่อวีซ่าดันติดโควิดซะงั้น แล้วยังไงคุณคุณจะให้เขาออกหรือยังไง คือถ้าเกิดทำจริงเนี่ยมันเป็นแผนที่แบบไม่มีความฉลาดเลยแม้แต่นิดเดียว คือแล้วอีกอย่างหนึ่งต่างชาติเนี่ยเขาก็ซื้อประกันโควิดของเขามาแล้ว ถ้าเกิดว่าติดโควิดยังไงเนี่ยเขาก็มีประกันรักษาของเขาอยู่แล้ว หรือว่าจริงๆเราอ่ะควรจะเป็นคนที่รับผิดชอบในการรักษาให้เขาด้วยซ้ำ คือหมายถึงว่าเขาจะจ่ายเองหรือยังไงก็ช่าง แต่ว่าถ้าติดโควิดในประเทศเราก็ต้องรักษาจะจ่ายเองหรือไม่นั่นอีกเรื่องนึง ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดมีจริงนะ มันกลายเป็นความเสี่ยงของต่างชาติละ อ่า คุณอยากให้เขามาซื้ออสังหา คุณอยากให้เขามาอยู่ยาว หรือว่าทำงานหรือยังไงก็ได้มาใช้เงินในประเทศของเรายาวๆ แต่ว่ากลับต้องมาถูกไล่ออกจากประเทศ เพราะว่าตรวจโควิดแล้วคือติด เพราะว่าคือที่เขาบอกว่าถ้าติดโควิดก่อนที่วีซ่าจะหมดอายุแล้วจะทำยังไงเนี่ย ก็คิดดูแล้วกันมันใกล้จะหมดเวลาแล้วอะ แล้วก็ต่อไม่ได้เพราะติดโควิด แล้วเขาจะยังไง ครับ ก็ย้ำอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้คือณเวลาที่พูดคือยกเลิกแล้วนะ ไม่ต้องใช้ใบตรวจโควิดแล้วนะ ย้ำอีกทีหนึ่ง แต่ก่อนหน้านี้เคยคิดจะทำนะ ซึ่งถ้าทำจริงถือว่าไม่ฉลาดเลย อ่า สำหรับการ overstay ของวีซ่าไทยเนี่ย overstay ได้ แต่ว่าสุดท้ายก็คือจะโดนปรับน่าจะวันละห้าร้อย แล้วก็สุดท้ายจะโดนแบล็คลิสต์อีกด้วย โอ้โห มาทุ่มเทอะไรตั้งเยอะแยะ แต่ว่าจะโดน จะไม่ได้อยู่ต่อ เพราะว่าไอ้เรื่องใบตรวจโควิดเนี่ยมันนะ เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ก็คือโฆษกของทางตม.เนี่ย ไม่รู้ตม.ไหนเนี่ยนะ Immigration Police เนี่ยนะ พูดว่า เอ่อ ต่อไป ใบตรวจโควิดที่ผลเป็นลบก็จะเป็นมาตรฐานสำหรับชาวต่างชาติทุกคนที่อยากจะขออยู่ต่อคือต่อวีซ่าเพื่อที่จะอยู่ในอาณาจักรแห่งนี้อาณาจักรสวรรค์ของการปลอดโควิดแต่ว่าจะเอาใบตรวจโควิดถ้าเกิดมาจากข้างนอกอาณาจักรก็ก็ไม่แปลกแต่อยู่ในอาณาจักรนี้เองยังเอาใบตรวจโควิด อ่าถ้าเกิดว่าอันนี้คือเราพูดมาตลอดสำหรับต่างชาติที่พอมีเงินจ่ายได้ใช่ไหมแล้วต่างชาติที่เขามาทำงานเป็นแรงงานระดับล่างเนี่ยจะให้เขาไปเอาใบตรวจโควิดเนี่ยเขาจะมีเงินไปจ่ายได้อย่างไร คือเงินเดือนเขาก็น้อยนิดหมายถึงคนที่เป็นแรงงานเนี่ยนะแล้วมาจ่ายค่าตรวจโควิด สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน เนี่ยนะ ก็คือโฆษกคนเนี้ยก็พูดในวันจันทร์ที่ผ่านมาว่าอันนี้คือจะ ใช้สำหรับทุกประเภทวีซ่าไม่ว่าเขาจะอยู่นานแค่ไหน หรือว่าจะอยู่ในประเภทไหนก็จะโดนกันหมด อ่าสุดสุดท้ายก็คือยกเลิกนะอย่างที่บอกนะ คือเหมือนว่าพูดมาทำไมไม่รู้อ่านดูให้ดีแล้วหรือยัง ครับนี่แหละคือข่าวฮาเพราะว่าหลังจากที่พูดไปไม่ถึงชั่วโมง เขาก็อ๋อไม่ใช่การเข้าใจผิดของเขาแต่ว่าเขาแถลงโฆษกของตมคนเนี้ยเขาแถลงแล้วก็ทางหนังสือพิมพ์เนี่ยเขาก็เอาไปลงแล้วพอเอาไปลงปุ๊บหลังจากนั้นไม่นานไม่ถึงชั่วโมงก็มีเสียงก่นด่าทางโซเชียลมีเดีย โซเชียลมีเดียนี่เจ๋งจริงๆแล้วก็ทางโฆษกนี้ก็เดินกลับมาบอกว่าฉันเข้าใจผิดเกี่ยวกับนโยบายใหม่แล้วก็ขอโทษด้วยโอ้โห ก็ยังดีครับยังดีแต่ว่าเสียดายโซเชียลมีเดียมาร่วมกับพวกเราหน่อยได้ไหม <laughs> คือโอเคเรื่องพวกนี้ดีเอ่อทั้งหมอชนะที่เกือบจะโดนบังคับซึ่งเป็นความหอคอยของคนกำหนดนโยบายทั้งที่จะให้ปิดหนึ่งทุ่มปิดร้านอาหารหนึ่งทุ่มเลื่อนเป็นสามทุ่มก็ความหอคอยของคนกำหนดนโยบายและนี่จะหอคอยอีก แต่อีกมุมหนึ่งคือโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นดาบสองคมคือกรณีนี้โอเคกลด่ามาเขาเปลี่ยนแต่ว่าจริงๆแล้วคือ อีกคมหนึ่งเป็นโทษกับเราก็คือทำให้ยังปิดอยู่อย่างนี้เพราะว่าระดมกันกลัวโควิด เสียดายจริงๆ ก็โฆษกคนนี้ก็บอกว่าต้องขอโทษกับความเข้าใจผิดมันจะใช้สำหรับบางประเภทส่วนใหญ่จะเป็น permanent resident visa เราก็ยังไม่ค่อยรู้นะว่าเขาจะต้องทำอะไรบ้างแต่เขาน่าจะมีการต้องตรวจแพทย์อย่างอื่นอยู่แล้วไหมก็จะพ่วงการตรวจโควิดไปอีกเหรอ คือสรุปว่าวีซ่าทุกประเภทไม่ต้องใช้ใบตรวจโควิดนะครับแต่ว่าเขาจะใบบังคับกับคนที่จะขอ permanent resident อย่างเดียวอันนี้คือประโยคนี้ย่อหน้าพวกนี้แปลค่อนข้างยากแต่เหมือนกับว่าเขาจะเข้าใจผิดเพราะว่าทาง Council of State เนี่ยนะ คือใครก็ไม่รู้นะอ๋อถ้าแปลไทยก็คือคณะกรรมการกฤษฎีกาเนี่ยนะเหมือนว่าจะเอออันนี้ไม่แน่ใจจริงๆคือเหมือนว่าจะระบุว่าจะให้โควิด สิบเก้า เนี่ยเป็นโรคที่ต้องห้ามหรืออะไรสักอย่าง ประมาณว่าก็เลยคิดว่าจะเอามาระงับเรื่องใช้กับการต่อวีซ่าแต่จริงๆแล้วคือคนที่ต้องการจะมาเป็นพลเมืองอ่ะ permanent resident ก็คือจะเป็นพลเมืองถาวรของประเทศเราเนี่ยนะหมายถึงต่างชาติที่อยากจะมาเป็นพลเมืองถาวรเนี่ยนะก็จะต้องไม่เป็นโรคต้องห้าม ก็คือหลายโรคมากอ่ะทั้งวัณโรคและก็อื่นๆอีกมากมายเท้าช้างเออแล้วก็อะไรอีกไม่รู้ แล้วก็ติดยาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องต้องไม่เป็นโควิดด้วย <laughs> มันเกี่ยวอะไรวะ <laughs> ก็ก็เนี่ยแหละแล้วต้องรอคณะกรรมการชุดนี้ตีความแต่ว่าอันนั้นก็คือจะบังคับใช้กับพลเมืองไงถ้าเกิดเขาตีความนะคนที่จะมาเป็นพลเมืองไม่ใช่แค่มาอยู่ชั่วคราวนี่ไม่ได้บังคับขนาดนั้น ครับก็มีคำวิจารณ์นะมาจากผู้ใช้ Twitter รายหนึ่งก็บอกว่าถ้าคน expat ก็คือคนทำงานระดับสูงที่เป็นต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยอยู่แล้ว เอ่อได้ติดโควิดทั้งทั้งที่คนจะเข้ามาจะต้องกักตัวสิบสี่วันเนี่ยนะก็แสดงว่ามันก็คือการติดจากการแพร่ระบาดในประเทศไทยเองนั่นแหละ โควิด สิบเก้า ไม่ได้เลือกเชื้อชาติ แต่ประมาณว่าสุดท้ายชาวต่างชาติก็จะถูกหาเรื่องอีกครั้งหนึ่ง ก็คือเราไม่เคยโทษตัวเองเลย อ๋อแล้วก็ตอนช่วงท้ายนี้ออฟขอแก้นิดนึงว่าอ่าที่ออฟบอกว่าราคาค่าตรวจโควิดถึงแม้จะถูกลงแล้วจากช่วงปีก่อน ห้าพัน ถึง หกพัน หมายถึงคนไทยเองก็ต้องเสียประมาณนี้ถ้าเกิดจะตรวจโควิดตอนนี้เหลือ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ต้นๆอันนั้นคือราคาของคนไทย พอดีไปเห็นอีกข่าวหนึ่งพูดประมาณว่าเอ่อหลายๆโรงพยาบาลเนี่ยมีราคาฝรั่งด้วย ราคาฝรั่งฝรั่งนี่ไม่ได้หมายถึงฝรั่งอย่างเดียวแต่หมายถึงต่างชาติทุกประเทศเลยก็คือประเทศเราจะอย่างนี้อีกแล้วนะเหมือนเวลาไปเที่ยวอ่ะก็จะมีอ่าคนไทยยี่สิบบาทต่างชาติสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเขาไม่ใช่ว่าเขาจ่ายไม่ได้แต่เขาเห็นถึงความแบบนะอะไรคือมันต่างกันเกินไปไหมยี่สิบบาทกับสองร้อยเนี่ยนะเพราะว่าคนในประเทศเองก็จะบอกว่าไม่คนไทยจะถูกกว่ามันก็เป็นเพราะเป็นคนไทยแต่มันไม่ได้เกี่ยวคือว่าเอ่อในความคิดของออฟคือถ้าคนไทยยี่สิบต่างชาติห้าสิบอันเนี้ยเออโอเคใช่ไหมอันนี้ต่างชาติสองร้อยอะไรเงี้ยส่วนค่าตรวจโควิดถ้าเป็นฝรั่งก็คือคนต่างชาติโรงพยาบาลที่รับตรวจก็ดูดูแล้วจะราคาเพิ่มขึ้นกว่ากันเยอะเลยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเราคงจะมานำเสนอกันในวันต่อๆไปนะครับแต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ